สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ท่านได้จาริกธุดงค์นะครับ มาถึงบ้านห้วยปะโดนะครับ ห้วยบ้านห้วยปะโด ตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับผม พี่น้องชาวบ้านห้วยประโด ยกน้ำด้วยนะพี่เด้อยกน้ำขึ้นด้วยนะครับ ยกน้ำขึ้นด้วยจับไว้นะคุณพ่อเด้อ เยอะๆจับไว้นะครับแพ็คเดียวยกขึ้นเลยนะครับ
พนมมือขึ้นครับพนมมือขึ้น ยกเลยครับยกน้ำเลยครับคุณแม่ยกน้ำขึ้นมา ตัวตรงๆครับ
ยกน้ำไว้ก่อนนะครับ
ตาเลยครับมองหน้าหลวงตาเลย กินไม่ด้วย
ยกเลยครับสิ่งของที่เรานำมาถวายยกขึ้นเลยนะครับ
นี่ท้องหรือเปล่าครับ ท้องท้องท้องเลยนะครับผม ท้องเลยครับผม
จับน้ำไปครับ
น้ำไปด้วยครับผม
จับหลวงตาด้วย
ลงมือได้ตัวเล็ก
อ๋อเด็กๆเด็กๆเด็กมารอรับพรจากหลวงตาครับ
ยกขึ้นคุณยายยกขึ้นยกได้ไหมสาธุสาธุ ยกตัวขึ้นครับยกตัวขึ้นไม่ต้องก้มครับยกตัวขึ้นครับ
ยกขึ้นครับ
น้ำขึ้นครับ
บ้านห้วยประโดตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ยามเช้านี้นะครับ
ยกน้ำขึ้นครับ
จุดนี้ญาติธรรมเยอะนะครับ เยอะตลอดเส้นทางเลยนะครับ อ่าหลวงตาธุดงค์มาถึงยกน้ำไว้รอนะครับสองแพ็คขึ้นไปจับไว้นะครับยายจับไว้เด้อคุณยายเด้อ ยาย
จับไว้นะยายเด้อ จับไว้เฉยๆห้ามยกนะครับจับไว้พอจับไว้พอ เออถ้ายายยกไม่ไหวก็จับก็ได้ครับพอยกไม่ไหวเนาะ
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้น
จับจับน้ำเออนะ
ยกน้ำขึ้นครับยกขึ้นคุณยายยกน้ำขึ้น
สาธุ <laughs> เออ
แต่น้ำนี่แบกหนักนะคน คนผู้สูงอายุยกไม่ไหวแล้ว เอาหิ้วสอง
เตรียมพร้อมนะครับผม
ยกยกขึ้นครับยกขึ้นยกขึ้นครับสาธุสาธุ จับน้ำไว้ครับ เอายกน้ำขึ้นคุณตายกได้ไหม สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุสาธุ
จุดนี้เยอะนะครับเป็นหมู่บ้าน พี่น้องญาติธรรมที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่น
วางเลยครับกระเป๋าวางไว้
ยาวตลอดเส้นทางเลยนะครับ
ยกขึ้นครับยกขึ้นครับ เอายกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ ไม่ต้องก้มครับยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้น เอายกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ เอายกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ
ครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านได้จาริกธุดงค์มาถึงหน้าโรงเรียน บ้านห้วยปะโด ศรีสามารถนะครับ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี นะครับยามเช้านี้นะครับ
ผ้าถวายไหมครับ
ยกไว้พี่ แม่ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นไว้รอครับ ยกน้ำไว้ก่อนนะครับด้านหน้านะครับ
เอายกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ ยกได้ไหมยายยกได้ไหมเก่งมากเก่งมากยกขึ้นครับ
คุณยาย <laughs>
แป๊บเดียวสาธุสาธุ
โอ้ คุณยาย แข็งแรงนะครับ
ปล่อยนะครับปล่อยเลยครับ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มมองหลวงตาครับสบตาแล้วยิ้มให้ท่านเลยได้เลย โอ้ย
ยกยก
ยกครับยกครับยกกล่องนมขึ้นครับ
ยกกล่องนมก่อนนะครับ
ไม่ต้องก้มครับยืดตัวตรงๆเลยครับยืดตัวขึ้นครับ
ไม่ไม่ไม่แกเคาะเคาะถูก แข็งแรงแข็งแรง
ยกน้ำครับยกน้ำขึ้นครับ
ยกยกกล่องนมขึ้นนะครับกล่องนมสิ่งของที่นำมาถวายยกขึ้นไว้รอเลยนะครับ เอาซ้อนไว้พี่แล้วจับไว้เด้อ
ครับจับไว้
ถ้าถ้าหลายแพ็คให้ซ้อนไว้นะครับสามแพ็คสองแพ็คซ้อนไว้ได้เลยนะครับ
ยกไม่ต้องก้มครับยืดตัวขึ้นครับยืดตัวขึ้น ยืดตัวขึ้นครับ ยืดตัวขึ้นครับ สาธุสาธุ คนท้องมั้ย ท้องมั้ย
ไม่ต้องก้มนะคุณยายมองหลวงตาเลย
ยกน้ำขึ้นครับยืดตัวตรงๆเลยครับ
สิ่งของที่นำมาถวายหลวงตายกไว้นะครับผม เดี๋ยวการหยุด ว่างไหนตะลง อ๋อ
เอายกน้ำขึ้นครับยกน้ำ
ปวดหลัง หลวงตาท่านปวดหลังนะครับให้ยกขึ้นไว้ ยกไว้ประมาณหน้าอกไม่ยืดตรงตรงนะครับ
ยกน้ำขึ้นครับจับน้ำไว้ครับ ยกน้ำขึ้นครับยกขึ้น
เตรียมพร้อมนะครับยกน้ำขึ้นไปเลยครับผม
ยกน้ำขึ้นครับยืดตัวขึ้นครับ
สิ่งของที่นำมาถวายหลวงตาให้ยกขึ้นไว้ก่อนนะครับยกขึ้นไว้ก่อนนะครับ หลวงตาท่านก้มมากไม่ได้นะครับเนาะ
ครับยืดตัวขึ้นครับ
ยืดตัวตรงไว้นะครับ
ยืดตัวขึ้นครับยืดตัวขึ้นครับ
ยืดตัวตรงไว้ครับผม
ใครมีแพ็คเดียวแพ็คเดียว
อ่า <laughs> ตัวเล็ก สาธุสาธุครับผม ยกไว้นะครับสิ่งของที่นำมาถวายหลวงตาหนึ่งน้ำหนึ่งแพ็คยกขึ้นได้ยกขึ้นเลยนะครับ สองแพ็คซ้อนกันไว้ นะครับ สองแพ็คซ้อนไว้หนึ่งแพ็คยกขึ้นเลยนะครับ
ยกคอเลยครับยกคอเลยครับสาธุสาธุยกขึ้นครับสาธุสาธุ
อ่ายกเลยแม่ยกเลย
ครับ
อ่ายกได้ยกขึ้นเลยนะครับผม
ยกไว้ก่อนครับยกไว้ก่อนอย่าเพิ่งวางเด้อยกไว้ก่อนครับสาธุสาธุ ยกไว้อย่าเพิ่งวางเด้อครับเด้ออย่าจับหลวงตาเด้อ
ยกไว้นะครับยกไว้ก่อนนะครับ
ยกขึ้นครับยกขึ้นครับยกขึ้นครับ
ยกไว้ประมาณหน้าอกยืดตัวตรงขึ้นนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้เนี่ยคุณยาย ยายอายุหลายปีแล้วเนี่ยครับ
เอายกขึ้นครับยกขึ้น
หลวงตา
จับไว้ครับ เอายกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นครับ
ยืดตรงๆนะครับ
ยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลย
ยืนขึ้นยืนขึ้น